ชีวิตสาวยายเอ้ย หนูมาเที่ยวเบลเยียม 3 เดือนนะ โอ้ย เขาบ่พาไปเที่ยวไหน เย็นมาเขาเหนื่อย กินข้าวแล้วเขาก็นอน นอกจากวันหยุด วันเสาร์เขาถึงสิพาออก วันอาทิตย์ก็พักผ่อน พอวันจันทร์ทำงาน 3 เดือนบอกเลย นิสัยแตกต่างมากๆเลยกับการที่ไปเจอเขาสองครั้งในเมืองไทย โอ้โห เขาพาเที่ยวพากินนะ พาสนุกสนานนะ เหมือนกับคนที่สปอร์ตมากๆ แต่อยู่ที่นี่การกระทำของเขามันแตกต่างจากเมืองไทยมากๆ โอ้ย สิไปต่อหรือพอส่ำนี้ มันคือบ่เหมือนในฝันหรือภาพในเมืองไทยนะคะ โอ้โห คำเนี้ยได้ยินมาเยอะแล้วเนาะ ฟังเด้อ บ่ต้องเปรียบเทียบใคร ฝรั่งข้อยเนี่ยนะ ชีวิตเวลาเขาไปฮอลิเดย์เขาถือ 1,000 ยูโร 1 เดือน 1,000 ยูโร นี่เปรียบเทียบน้อยๆก่อนเนาะ 1,000 ยูโรแลกได้ 37,000 38,000 นะ เขาใช้เต็มที่นะ ใช้จนหมดในระยะเวลาสั้นๆ แต่อยู่ที่นี่นะคะ เขาซื้อกล้วยเป็นลูกเดียวเนาะ ไม่ทิ้งขว้างของกินของอยากนะคะ มันเป็นเรื่องปกติสาว มันเป็นเรื่องปกติ ฝรั่งเข้าโหมดหมู่ชีวิตความเป็นจริงของชีวิตนะคะ กลับมาทำงาน กลับมาใช้ชีวิตปกติของเขาเนาะ งานเขาก็เหนื่อย เธอจะมาหวังว่า คำพูดเนี้ยแบบสะกิดเลยนะว่า โห ทุกวันไม่พาไปไหนเลย เหนื่อยกลับมา เขาก็นอน กินข้าวแล้วก็นอน เขาทำงาน เราจะมามองว่ามาเที่ยว 3 เดือนเนี่ย เขาจะต้องหยุดงานพาเราเที่ยวในยุโรปตลอดเหรอ ถ้าเขาทำแบบนั้นน่ะ มาดูเลเวลชีวิตเขานะฮะ ว่าเขาทำงานอะไรเนาะ อายุเท่าไหร่ มีบริษัทเป็นของตัวเอง หรือเป็นพนักงานประจำ เอาตรงๆ การที่กว่าเราจะได้ก้าวมาเที่ยวหรืออะไรเนี่ย ยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคนจะถามไถ่ละนะ ว่าแฟนทำงานอะไร เป็นยังไงเขา หรือเขาจะแนะนำให้ฟังว่า เออ ฉันอยู่ที่นู่น ฉันทำงาน 5 วันนะ ทำงานบริษัทเนาะ นู่นนี่นั่น เขาก็จะคุยกัน ยายจ๋าเชื่อแบบนั้น หรือว่าคุณไม่ได้รู้เลย คุณคิดว่าชีวิตเขาจะอยู่ได้เหมือนไปฮอลิเดย์เมืองไทย พาคุณเที่ยว พาคุณกินได้ในทุกๆวันที่คุณต้องการจริงเหรอ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าฮอลิเดย์ เป็นเวลาสั้นๆ ฝรั่งนี่บอกลุยเต็มที่ บอกเลย เราจะดูไม่ออกเลยว่ารวยหรือจนนะ เพราะเขาถือเงินกลับไปเนี่ย เขาสนุกเต็มที่ รีแลกซ์เต็มที่ ดื่มเต็มที่นะ จะดูเป็นขี้เมาก็เหมือนขี้เมา ผัวข้อยนี่อยู่เมืองไทยไม่เคยขี้เหนียว เพราะอะไรรู้ไหม พาพี่น้องครอบครัวไปกินทั้งครอบครัวทั้งรถ บวกละ 15 คน 3,000 อุ้ยนิดหน่อยแค่ 100 เดียว เพราะอยู่ที่นี่เงิน 100 สองคน ถ้าเข้าร้านอาหารก็เกือบหมดนะทุกคน นี่แหละคือจุดหนึ่ง มองเหมือนคนไทยเราโอ้ใจดีเนาะเงินเยอะเนาะ เขาเต็มที่นะ นั้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ เหมือนกับเมียฝรั่งอย่างพวกเรานะคะ มาอยู่นี่นานๆ ใช้นิสัยฝรั่งอยู่ที่นี่อด ไม่เรียกว่าอดอะนะ เอาตรงๆก็ไม่เรียกว่าอดนะ เซฟ อันไหนประหยัดได้ประหยัดนะคะ อันไหนใช้มาทดแทนกันได้ทดแทน เพื่อที่จะเซฟเงินนะคะ เพื่อที่จะไปมีความสุขในเมืองไทย บอกว่าเมืองไทยของถูกเวลาไปทีนี่หมดเยอะนะ แต่มันก็คือความสุขในช่วงเวลา 1 เดือน ฉันทำงานมาเป็นปีนะคะ เป็นปีบางที 2 ปี 3 ปีด้วยซ้ำที่ไม่ได้กลับเมืองไทยในระยะเวลาเซฟเงิน แล้วก็เงินเหล่านั้นก็คือครอบครัวนะคะเหลือจากนั้นก็คือความสุข นี่คือจุดประเด็นยายจ๋าอยากให้คนทางเมืองไทย ได้ตาสว่างถึงความเป็นจริง ว่าชีวิตจริงของฝรั่งตอนเขาทำงานน่ะ จะมาเปรียบเทียบตอนเขาไป holiday สั้นๆกับเราไม่ได้นะคะทุกคนและหนึ่งสิ่งตอนอยู่เมืองไทยพี่เอ้ยเขาคว้าเงินใส่กระเป๋าให้หนูทีละ1,000 2,000 5,000ก็มีนะหนูไม่ต้องถามเลยนะ คือเขาวางให้เลยนะคะอันนี้คือจุดปัจจัย แต่พอมาอยู่ที่นี่ไม่มีตังค์เลยนะเขาวางไว้อาทิตย์หนึ่ง50 บาทหนูไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ใช้แค่นั้นก็อยู่ตรงนั้นเลย ไม่ได้มีเพิ่ม อันนี้เขาทำไม่ผิดเพราะ 50 บาทคุณไม่ได้ใช้เขาซื้อเขาพาคุณไปช็อปนู่นนี่นั่นนะอย่าลืมข้อนี้นะคะถ้าคุณอยากได้หรืออยากช้อปปิ้งหรืออยากออกไปในตัวคนเดียวเหมือนทดลองขึ้นรถเมล์คนเดียวคุณมีโอกาสถามไถ่ว่าที่รักวันนี้ฉันจะออกไปช็อปนะ หรือเขาจะหยิบยื่นหรือยังไง ในมุมเขาแบบไหน มันอยู่ที่การทดลองของเราว่ามาอยู่ในต่างแดนจะมานั่งรอเขาเพียงฝ่ายเดียวเลยในเวลาเขาทำงานจริงเหรอ แต่ถ้าเรากระตือรือร้น รู้จักใครเออ ฉันอยากไปตรงนี้ตรงนี้เธอสอนให้ฉันขึ้นรถเมล์หน่อยได้ไหม หรือว่าเธอมีโอกาสเธอไปส่งฉันได้ไหม มันก็ต้องหาแรงกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเรากระตือรือร้นกับตรงนี้ และการกระตือรือร้นก็เป็นการลองใจว่าเขาจะเป็นคนยังไง ถ้าเขาบอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกที่รักเธออย่าไปเลย เพราะเธอยังใหม่ รอไว้ให้ฉันวันหยุดแล้วค่อยพาไปหมายความเขาก็ห่วงเราหนึ่งละสองเขาก็ห่วงเราสองละ เอ้ยเขารักเรามากแล้วไม่อยากให้เราไปเจอใครอ่ะคิดแบบนี้เข้าข้างตัวเองนะแต่ถ้าเราบอกว่าฉันก็อยากทดลองนะที่รักเผื่อฉันมาอยู่จริง ๆ ฉันจะได้ขึ้นรถเมล์ไปได้ นู่นนี่นั่นไม่ได้ต้องมองความลำบากคำบอกว่าเขาไม่อยากให้เราลำบาก แต่เราจะสู้ก้าวข้ามความลำบากที่เขาพูดขึ้นไหมก็แค่นั้นแหละเป็นการวัดใจ แล้วจะได้เห็นสิ่งที่เขาโต้ตอบมายังไง และสุดท้ายแล้วสรุปแล้วถ้าเรากลับแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เนาะ อ่ะเราก็เลือก เพราะเราแค่มาเที่ยว 3 เดือนนะคะหรือโอกาสถ้าเขารักเรามากไม่อยากจะมาเล่นตัวที่รักฉันอยากให้เธอมาอยู่เมืองไทยนะ ฉันยังไม่อยากไปฉันติดนู่นติดนี่ คุณก็พูดเพราะประหลอให้เขาส่งเงินให้คุณใช้ได้ อันนี้พูดในแนวข้อคิดแนวคิดเลยนะคะพินิจพิจารณาไม่ผิดเพราะเขาก็รักเรานะคะเนาะแต่ถ้าจะมามองวัดตรงเพียงแค่ว่าโอ้อยู่เมืองนอกเขาขี้เหนียวไปเมืองไทยเขาดูสปอร์ตเหมือนคนมีเงินมาก เอาตรงๆเป็นแทบทุกคนนะการใช้เงินเมืองนอกนะยิ่งผัวค่อยนี่มาอยู่นี่ ที่ค่อยพูดเสมอเลยนะคะซื้อของโปรโมชั่น แม้ทั้งครีมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1เขาก็จะวนมามันเป็นสินค้ายายจ๋ามองว่าฝรั่งอยู่เมืองนอกเขาใช้เงินเป็น โอ้และเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะถ้าเขาใช้เงินเป็นเขารู้จักบริหารเงินของเขา แล้วไม่มาเบียดเบียนเงินของเรา ย่อมดีไหมล่ะนะเมื่อก่อนยายจ๋านี่โวกว้ากับสามีเลย สามีเดินช็อปแทบทุกช็อปเช็คอาหารทั้งเป็นสมุดส่งถึงบ้านนะคะว่าวันนี้กุ้งที่ร้านไหนซื้อ 1 แถม 1 หรือว่าลดราคา 50%วันนี้หมู 2 กิโลแถม 1 กิโลอยู่ที่ไหนไก่หมูทุกอย่างของใช้ทุกอย่าง มันมีโปรโมชั่นของมันนะไม่เรียกว่าโปรโมชั่นหมดอายุนะคะพี่น้องขาถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะรู้ระบบการช้อปปิ้งทีนี้เรามามองนะสำหรับเราเนี่ยเป็นคนที่ว่าซื้อช็อปเดียวเลยคนไทยอะไรก็ได้ให้มันจบๆให้มันย่อเวลาลง ประหยัดเวลาเสียเงินไม่เป็นไร แต่ฝรั่งไม่ใช่นะคะแต่พอเราอยู่กับเขานานๆถึงได้รู้ว่าที่เขามีกินมีใช้และพอมีให้กับเราได้ก็เพราะเขาทำแบบนี้นะ save ส่วนนะคะก็เพราะทำแบบนี้เขาถึงมีเงินไปเมืองไทย แล้วอยู่ที่นี่อ่ะสามีของยายจ๋าเนี่ยเลี้ยงยายจ๋านะฮะลูกอีกแถมลูกหลานก็มากินอยู่ที่นี่เขาเป็นคนจ่ายคนเดียวโดยที่ไม่ถามไถ่ยายจ๋าเลย พินิจพิจารณาเงินเดือนของคนคนหนึ่งก็ไม่ได้มากนะคะสามียายจ๋ามนุษย์เงินเดือนก็ทำได้ เพราะเขารู้จักใช้เงินรู้จัก save นะคะแต่เวลาไปเมืองไทย บอกเลยชัวชัวใจดีสุดๆนะคะลูกหลานอยากกินอะไรนี่พัวพัวพัวนะมันแตกต่าง เพราะเขาคิดว่านั่นเขาไป holiday กับครอบครัว อยากให้ทุกคนมีความสุขและความสุขนั้นก็ย้อนกลับมาหาเขา ก็เหมือนกันแหละกับแฟนหนูนะพินิจพิจารณาเอาเนาะวิดีโอนี้ก็อยากให้พี่ๆแม่ๆป้าๆยายๆเสริมเติม ข้อคิดความคิดให้กับน้องเขาด้วยเนาะน้องเขารู้สึกผิดหวังกับการมาเที่ยว 3 เดือน แต่ยายจ๋ามองว่าอย่าเรียกว่าผิดหวังเลย แบบนั้นนะถ้าคุณคิดว่าเขาจะต้องชัวชัวใจจ่ายหรือจะต้องพาคุณเที่ยวทุกวัน คุณต้องหาคนรวยที่ไม่ต้องทำงาน แต่อย่าว่านะคนรวยนี่ทำหามรุ่มหามค่ำนะเขาถึงมีนะบริษัทใหญ่จะบอกซะ <laughs> เอาพินิจพิจารณาเอานะฮะเวลางานกับชีวิตปกติไม่ใช่ชีวิต holiday สาวเอ้ยนะยายจ๋าก็ตอบได้แค่นี้แหละ